กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมฟันเกมเมอร์วันนี้เราออกมาเดินกันในงาน Japan Expo กันนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เลยต้องใส่หน้ากากเลยเสียงอาจจะเบาๆหน่อย แต่ผมก็พยายามไม่พูดอะไรมากเลยเพราะว่าแม่งเสียพูดแล้วมันเสียงมันเบา ถ้าเสียงในงานแม่งกลบหมดเลย มาผมก็มาเส้นผมก็มันก็นานมาแล้วผมเส้นมันก็นานแล้วผมก็เลยมานั่งถ่ายบรรยากาศเล่นๆสักหน่อยนะครับ นี่พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ครับ <laughs> พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ <laughs> เนี่ยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้วันเสาร์นี่ก็คนมาถ่ายคลิปมาเดินเล่นเยอะพอสมควรอยู่ ซึ่งผมก็นั่งเดินถ่ายเล่นบรรยากาศสักหน่อยแล้วกันผมก็พยายามเลี่ยงคนที่คนเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน คนเยอะมาก เฮ้ย ตอนนี้ก็น่าจะเวทีหลักแต่ผมก็ไม่ได้แคร์อะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้เป็นเวทีหลักนะครับ เวทีแสดงหลัก แต่ผมก็ไม่เข้าไปแล้วกันเพราะว่ามันเบียดเยอะไป เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กับกลุ่มคอร์สเกนโซเคียวกลุ่มคอร์สกันแล้วนะครับสวัสดีแฟนรายการหน่อยครับ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ก็ตอนนี้ก็เราก็รอถ่ายหมู่กันอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้รอหัวโปมาอยู่
ใช่เราหัวโปอยู่ เอาจริงแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ อันนี้ก็วางแผนเล่นๆตอนนี้ก็กะว่าจะเราไปเดินถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อน
ไม่แน่ใจว่าริบบิ้นสีนี้จะไปหาได้จากที่ไหน
โอเค ก็ระวัง โอเค ครับ พิซซ่า ไทโอกิพิซซ่า ฮะ โอ้ยเดี๋ยว มีคนคอสเสร็จด้วย เออเดี๋ยว
มาร่วมสนุกมาร่วมกันสร้างพลังนะคะในการจัดงานในครั้งนี้ Be Strong Be Together นะคะ คิดว่าธีมนี้อยากตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วเราเจอ อะไรที่ทำให้เรา
เออ ก็ไปปีเตอร์
หลายคนหลายท่านนะคะก็สูญเสียนะคะไปใน ก็มีท้อแท้กันบ้าง มีอ่อนไหวกันบ้างนะคะแต่แน่นอนทุกอย่างนะคะ
อืม
ตอนนี้
อืมอืมเต็ม
นะคะ ปีหน้าเราจะเจอปีใหม่แล้วตอนนี้ปีใหม่นี้นะคะมกรานี้เราอยากจะสร้าง ธุรกิจ
อืม
ไม่ใช่แค่พลังของตัวเราเองนะคะแต่อยากจะให้เศรษฐกิจของประเทศไทยของประเทศไทยเราต้องเดินต่อไป
อืม
เราเชื่อว่าแล้วทุกคน มีความรับผิดชอบ จริงๆการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นห่วงหลายๆฝ่ายนะคะตัวเองพยายามที่สุดที่จะทำให้งาน
ก็จะเล่นเท่าไหร่แล้วกัน
ออกมาแบบปลอดภัย
มา
ที่สุดเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้
ก็คือแบบ
หลายๆคนก็บอกว่าปีนี้จัดให้มันเล็กๆเถอะเอาแค่โซนสองโซนก็พอนะคะแต่จริงๆถ้าเราจะทำทั้งทีเราต้องทำให้ใหญ่ และใหญ่ที่สุดให้ได้ นะแล้วปีหน้าจะให้ใหญ่กว่านี้ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือ ในวันนี้ ตัวเองคงทำอะไรไม่ได้เยอะนะคะมีพี่ๆ security อาจจะต้องมาตักเตือนกันบ้างมีหลายๆฝ่ายตำรวจ K9 นะคะสุนัขเราก็มี AED ข้างหลังเราก็เตรียมนะคะ ATK ก็มีให้ตรวจ
อืม
นะคะความ
<coughs>
ได้นะที่เหลือความร่วมมือ
บรุษ ตึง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 
ที่งาน
เออ อืมแต่งานแต่ช่วงนี้แต่งานนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุยเท่าไหร่เพราะว่ามันแย่งกันจัดนะครับจะได้ไม่วุ่นวาย เออ อืมแต่ว่าคนแต่งคอร์สเกนชินเนี่ยเยอะไปหมดเลยเออ อืม อืม ดาบยาวๆเออ ก็มีดาบยาวๆ อืม อืมแถวนี้น่าจะได้อะมั้ง โอเคเรามาไปบอกตัวลองไปบอกกลุ่มหลังเราสักหน่อยดีกว่า โอเคแล้วก็ไปดูโซนข้างในกันต่อนะครับเพราะว่ามันก็มีจัดแยกอยู่ข้างในด้วย ต้องถ่ายบรรยากาศข้างในไปหน่อยสักแล้วกันเนาะ Sorry sorry เดี๋ยวปรับแสงเดี๋ยวขอปรับแสงก่อน อ่า เออ ตรงนี้ก็มีคนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่มานั่งพักกันหลบร้อนนะครับ พอสังเกตนะว่ามีคนแต่งคอร์สกันชิ้นเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนเวทีตรงข้างในสักหน่อยแล้วกันเนาะ <coughs> นี่พระอิศวร <laughs> นี่พระอิศวรครับ <laughs> จะซูมสักหน่อยแล้วกันเนาะ พระอิศวรกินน้ำแดง ใช่ไหม มาเราถ่ายรูปสักหน่อยเลยกันนั้นเดี๋ยวคัดกล้องแป๊บ ส่วนตรงนี้ก็มีหมานินจาโฮโน มีหมานินจาโฮดี้หนึ่งตัว ถ่ายรูปแป๊บ แล้วถ่ายรูปแป๊บนึง เราก็เดินถ่ายโซนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเดิน ตรงโซนตรงนั้นสักหน่อยแล้วกันเนาะ อยู่โน่ดี <coughs> อืม
เพลงอะไรบ้างนะคะพี่บอย
เพลงแรกชื่ออะไรครับพี่บอกเพลงแรกเพลงน้องครับ
Here for you ครับ
อ๋อ Here for you ครับ
เพลงต่อไป ก็เพลงที่สามเพลงอะไรนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าใช่รักหรือเปล่าขอบคุณนะคะที่เลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพวกเราทั้ง8คนซ้อมอย่างเต็มที่ 24 ชั่วโมงเต็มค่ะทั้งเช้ากลางวันและเย็นเพราะฉะนั้นขอบคุณนะคะที่อยู่ดูอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอด
อืม โอเคส่วนตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็น โซน Hololive มั้งถ้าผมดูไม่ผิด เสียงดังมากๆเลยให้ตายเถอะ โซนตรงนี้น่าจะอยู่ตรงประมาณซ้าย ประมาณทางขวาทางซ้ายชั้น2อะนะ มีคนมา ซึ่งไม่รู้ว่ามีวงไอดอลด้วยหรือเปล่านะทำไมมันถึงเสียงดังขนาดนี้ก็ไม่รู้อะนะ ก็มีคนแต่งคอสเป็นโรเมน เดี๋ยวเราก็ซูมดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ มีองค์หญิงลิงแล้วก็หลายๆคน จุดรับของที่ระลึก โอเคผมมาลองดูสักหน่อยแล้วกัน จะถ่ายรอบๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ เออใช่มายากำลังจะ ถามคนนั้นอะไร ไม่ มายาจะนี่ไงจะอยากรู้จักทุกคนที่มาอยู่หน้าจอตอนนี้ใช่ไหมคะก็เลย
ใช่
งั้นถ้าใครชื่อต่อไปนี้ให้ยกมือขึ้นนะคะ
เราทำเหมือนซีรีส์
ใช่
NC ได้ปะจะทำเหมือนซีรีส์ NC ได้ปะเคยดูว่าเคยดูว่าณจุดนี้นะคะเราก็จะขอ
ยังไงอะ
<laughs>
อ่านคนที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะคะ ได้โปรดยกมือขึ้นด้วยนะคะอันไหนเคยลองดิ
นับ แล้วตั้งนะ โอเคมา
ได้ครับ
พร้อมนะ
นะครับ
ชักดาบชักดาบเอง เรียบร้อยนะ
โอเคครับ
มาเช็ควิดีโอ เช็ควิดีโอด้วย พี่บุ๊ก ถ่ายหน้ากาก มาถ่ายวิดีโอหน้ากากเทงงูสักหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้เช็คดูถ่ายดูบรรยากาศรอบๆก่อน ก็ได้ไหมเอ่ย โอเคโอเคนะ เอาแนวตั้งด้วยเหรอ
เสียดาย เสียดายดาบชิโนบุไม่เหมือนในเรื่อง
ฮะ
อ๋อเหมือนนี่หว่าคือว่า
แค่เหมือนหน่อยเนาะ
ใช่ใช่เป็นดาบนี้แหละดาบชิโนบุจะเป็น
อืม อืม
ไปหาซื้อน้ำอะไรดื่ม
โอเคเข้าใจแล้วพี่ เข้าใจแล้ว อืม มา
เรื่องกับมันยาวหาไม่ได้ยาวเลย
ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง เป็นไงบ้าง โอ้ชิบหาย อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ตรงนี้ก็มีคนแต่งคอร์สอาร์คใน อยู่ประมาณสามสี่คนเห็นเผินอยู่ อืม แล้วตรงนี้มันจะเป็นนักดารานักร้องจากญี่ปุ่น เป็นปรับมุมกล้องก่อน อืม โอเค ปัดกล้องก่อนครับอืม อืม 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 เดเบล มาถ่ายรูปสักหน่อยแล้วกันเนาะ พร้อมถ่ายนะ ตอนนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆเสร็จแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าผมก็มัวแต่ถ่ายรูปเลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายวิดีโอเท่าไหร่ แต่ผมก็พยายามเก็บบรรยากาศรอบๆให้ได้มากที่สุดกันแล้วกันเนาะ ก็เจอกันที่วันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับ Japan Expo วันต่อไป ก็ To be continue
เอ็กซ์โปวันนี้นะจริงๆพวกเราสกายแลนะ